สำหรับหญ้าสดแล้วนะครับถือว่าเป็นแหล่งของอินทรีย์วัตถุที่มีธาตุอาหารค่อนข้างสูงโดยเฉพาะธาตุอาหารในกลุ่มของไนโตรเจนดังนั้นแล้วการใช้หญ้าสดรองก้นกระถางก่อนปลูกพืชสามารถที่จะแก้ปัญหาในเรื่องของดินที่มีสภาพไม่เหมาะสมกับการเพาะปลูกได้เป็นอย่างดี สำหรับวิธีการทำนะครับขั้นตอนแรกเราจะนำหญ้าใส่ลงไปในเข่งก่อนเราใช้เข่งเบอร์สิบห้าส่วนหญ้าที่เราเตรียมมานะครับวันนี้เราจะใช้เป็นหญ้าเนเปียการใส่หญ้าลงไปในเข่งเราคิดเป็นหนึ่งส่วนไม่จำเป็นต้องหั่นม้วนลงไปได้เลยต่อไปเราก็จะใส่ดินสองส่วนสามารถใช้ดินทั่วไปได้เลยใส่ดินเรียบร้อยแล้วเราก็จะทำหลุมปลูกควรที่จะนำเอาถุงเพาะกล้าไม้มาเทียบก่อนซึ่งในวันนี้นะครับเราจะทำการปลูกหญ้านางสองต้นในหนึ่งกระถาง เมื่อเราเทียบได้แล้วนะครับเราก็จะทำการปลูกจากนั้นเราก็ทำการกลบดินให้เรียบร้อยรดน้ำตามในทันทีสามารถที่จะวางกลางแจ้งก็ได้หรือวางในที่ร่มลำไรก็ได้ควรที่จะมีการให้น้ำอย่างสม่ำเสมอปลูกไปแล้วประมาณสองสัปดาห์สามารถให้ปุ๋ยได้เลยนี่ก็จะเป็นตัวอย่างการใช้หญ้าสดรองก้นกระถางก่อนปลูกพืชซึ่งมีการเจริญเติบโตที่ดีแตกยอดใหม่ได้เร็วไม่มีการชะงักการเจริญเติบโต สำหรับประโยชน์ที่เราจะได้จากการใช้หญ้าสดรองก้นกระถางก่อนปลูกพืชในเรื่องของดินจะมีสภาพที่ดีขึ้นมีความเหมาะสมกับการเพาะปลูกจะมีความร่วนซุยสามารถรักษาความชื้นได้ดีมีธาตุอาหารมากขึ้นมีจุลินทรีย์เพิ่มขึ้นทำให้ต้นไม้ของเราได้รับธาตุอาหารอย่างต่อเนื่องรากของพืชจะชอนไชหาอาหารได้ดีขึ้นเป็นอีกแนวทางในการช่วยลดต้นทุนในการซื้อดินปลูกได้เป็นอย่างดีเทคนิคการใช้หญ้าสดรองก้นกระถางก่อนปลูกพืชเทคนิคนี้รับรองได้ผลแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมานำเสนอเทคนิคการใช้หญ้าสดรองก้นกระถางก่อนปลูกพืชนะครับ สำหรับหญ้าสดแล้วนะครับถือว่าเป็นแหล่งของอินทรีย์วัตถุที่มีธาตุอาหารค่อนข้างที่จะสูงโดยเฉพาะธาตุอาหารในกลุ่มของไนโตรเจนแล้วก็มีการย่อยสลายได้เร็วสำหรับการใช้หญ้าสดรองก้นกระถางก่อนปลูกพืชก็เพื่อที่จะแก้ปัญหาในเรื่องของดินที่มีสภาพไม่เหมาะสมกับการเพาะปลูกเป็นดินที่มีธาตุอาหารน้อยหรือดินที่มีสภาพลักษณะของดินแน่นดินไม่ร่วนซุยไม่สามารถที่จะอุ้มน้ำได้ดีดังนั้นแล้วการใช้หญ้าสดรองก้นกระถางก่อนปลูกพืชจึงสามารถที่จะแก้ปัญหาในเรื่องของดินที่มีสภาพไม่เหมาะสมกับการเพาะปลูกได้เป็นอย่างดี สำหรับอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะครับสิ่งแรกเลยก็คือเข่งหรือกระถางนะครับที่เราจะทำการปลูกพืชต่อมาก็จะเป็นหญ้าสดใช้หนึ่งส่วนแล้วก็มีดินเป็นดินทั่วไปนะครับดินอะไรก็ได้อีกสองส่วนมีน้ำเอาไว้รดจากนั้นก็จะมีต้นพืชที่เราจะปลูกซึ่งในวันนี้เราจะปลูกเป็นหญ้านางนะครับ สำหรับวิธีการทำนะครับขั้นตอนแรกเราจะนำหญ้าใส่ลงไปในเข่งก่อนซึ่งในวันนี้นะครับเราใช้เข่งเบอร์สิบห้าส่วนหญ้าที่เราเตรียมมานะครับวันนี้เราจะใช้เป็นหญ้าเนเปียนะครับ สำหรับหญ้าการเลือกที่จะนำมาใช้งานเนี่ยควรที่จะเป็นหญ้าอ่อนสามารถใช้ได้ทุกสายพันธุ์เลยนะครับในขั้นตอนการใส่หญ้าลงไปในเข่งเราคิดเป็นหนึ่งส่วนไม่จำเป็นต้องหั่น เราสามารถที่จะม้วนลงไปได้เลย ในขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่ดินซึ่งดินเราเตรียมมาสองส่วนสำหรับดินที่ใช้นะครับเราสามารถใช้ดินทั่วไปได้เลยไม่ว่าจะเป็นดินปนทรายดินก้นบ่อหรือจะเป็นดินนาธรรมดาทั่วไปก็ได้ ในขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะทำหลุมปลูกไว้ปลูกพืชที่เราเตรียมมาในการทำหลุมปลูกเราควรที่จะนำเอาถุงเพาะกล้าไม้มาเทียบก่อนก็คือเราจะเทียบระดับดินให้เสมอกัน ซึ่งในวันนี้นะครับเราจะทำการปลูกหญ้านางสองต้นในหนึ่งกระถาง เมื่อเราเทียบได้แล้วนะครับเราจะทำการแกะถุงขั้นตอนการแกะถุงต้องระวังอย่าให้แตกอย่าให้รากของกล้าไม้ที่เราจะนำมาปลูกเนี่ยกระทบกระเทือนนะครับ จากนั้นเราก็ทำการกลบดินให้เรียบร้อยควรที่จะใช้มือเนี่ยกดลงไปนิดนึง หลังจากที่ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วเราควรที่จะรดน้ำตามในทันทีนะครับ สำหรับวิธีการดูแลรักษานะครับหลังจากที่เราปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วเราสามารถที่จะวางกลางแจ้งก็ได้หรือวางในที่ร่มรำไรก็ได้ ควรที่จะมีการให้น้ำอย่างสม่ำเสมออย่าให้ดินแห้งจนเกินไป หลังจากที่เราปลูกไปแล้วประมาณสองสัปดาห์เราสามารถที่จะให้ปุ๋ยได้เลยไม่ว่าจะเป็นพวกปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักต่างๆเราสามารถที่จะให้ได้ทันทีตัวนี้ใช้เวลาสี่สิบห้าวันเราก็สามารถที่จะเก็บไปประกอบอาหารได้ สำหรับหญ้าสดที่เราใช้ในการรองก้นกระถางก่อนปลูกจะมีการย่อยสลายแล้วก็ปลดปล่อยธาตุอาหารให้กับพืชหลังจากที่ปลดปล่อยธาตุอาหารให้กับพืชแล้วพืชสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ตัวนี้จะอยู่ได้ประมาณสามเดือนเราควรที่จะมีการเติมอินทรีย์วัตถุหรือใส่ปุ๋ยลงไปใหม่นะครับ ครับนี่ก็จะเป็นตัวอย่างการใช้หญ้าสดรองก้นเข่งหรือก้นกระถางก่อนปลูกพืชนะครับ ซึ่งจะทำให้เราเห็นว่าพืชมีการเจริญเติบโตที่ดีสามารถที่จะแตกยอดใหม่ได้เร็วเนื่องจากว่าพืชสดจะมีการย่อยสลายที่เร็วตัวนี้สามารถที่จะปลดปล่อยธาตุอาหารให้กับพืชได้เร็วขึ้น ซึ่งถ้าเกิดเราสังเกตจากยอดนะครับยอดเขาจะแตกเร็วมาก นอกจากนั้นแล้วพืชที่เราปลูกเนี่ยก็จะไม่มีการชะงักการเจริญเติบโต ส่วนหญ้าสดที่เราใช้รองก้นกระถางหรือก้นเข่งก็จะมีการย่อยสลายไปเรื่อยๆจะทำให้พืชของเราเนี่ยสามารถที่จะได้รับธาตุอาหารไปเรื่อยๆเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับประโยชน์ที่เราจะได้จากการใช้หญ้าสดรองก้นกระถางก่อนปลูกพืชนะครับในเรื่องของดินจะมีสภาพที่ดีขึ้นมีความเหมาะสมกับการเพาะปลูกจะมีความร่วนซุยสามารถรักษาความชื้นได้ดีมีธาตุอาหารมากขึ้นมีจุลินทรีย์เพิ่มขึ้นจะทำให้ต้นไม้ของเราได้รับธาตุอาหารอย่างต่อเนื่องมีการเจริญเติบโตที่ดีรากของพืชสามารถที่จะชอนไชหาอาหารได้ดีขึ้น ซึ่งก็ถือว่าเป็นการแก้ปัญหาในเรื่องของดินที่ไม่เหมาะสมกับการเพาะปลูก สำหรับวิธีนี้นะครับเราสามารถที่จะใช้ในการปลูกพืชได้หลากหลายชนิดมากไม่ว่าจะเป็นพืชผักสวนครัวอย่างเช่นพวกกะเพราโหระพาแมงลักพวกนี้เราสามารถที่จะนำมาปลูกได้ปรับสภาพดินให้มีความเหมาะสมได้นอกจากนั้นแล้วเรายังสามารถที่จะใช้ในการปลูกพืชที่เป็นไม้ดอกไม้ประดับในกระถางได้นะครับ ครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับถ้าเกิดท่านมีปัญหาในเรื่องของดินปลูกนะครับโดยเฉพาะในกรณีที่ท่านต้องการปลูกพืชเป็นจำนวนมากสำหรับเทคนิคนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางในการแก้ปัญหาในเรื่องของดินปลูกสำหรับท่านที่ไม่สามารถที่จะหาดินปลูกได้หรือดินที่ไม่เหมาะสมกับการเพาะปลูกก็สามารถที่จะนำมาเพาะปลูกได้ ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกแนวทางในการช่วยลดต้นทุนในการซื้อดินปลูกได้เป็นอย่างดีสำหรับท่านที่สนใจก็สามารถที่จะนำเอาไปทดลองทำและใช้งานดูได้เทคนิคการใช้หญ้าสดรองก้นกระถางก่อนปลูกพืชเทคนิคนี้รับรองได้ผลแน่นอนครับ